วันนี้พี่พึ่งนะ มาพักที่โรงแรม W1 อยู่ที่ บางกอกน้อย <laughs> ทุกคนคงงงเนอะอยู่กรุงเทพแล้วทำไมยังต้องไปพักโรงแรมที่บางกอกน้อยอีก พอดีว่า ทางรายการเที่ยวละไมไทยแลนด์เวิลด์ เขา ได้รับการแบบติดต่อจากโรงแรม W1 ให้มาถ่ายรายการนะคะ ทางโรงแรม W1 เขาบอกว่าให้ห้องอยู่ห้องหนึ่งเป็นห้องใหญ่เลยเป็นห้องพิเศษนะ รู้สึกว่าจะราคาประมาณ10,000 กว่าบาท แล้วบอกว่าอยากให้คุณน้ำพึ่งเอามาพัก พึ่งก็เลยบอกว่าโอเคถ้างั้นเดี๋ยวพี่พึ่งเอามาพักก็ได้คืนหนึ่ง ตอนนี้ก็เข้ามาที่ห้องพักแล้วแต่แน่ๆเขาบอกว่า18,000เนี่ยนะ มันจะมี2ชั้น แต่ข้างบนยังไม่ได้ขึ้นไป นี่ อ๋อ วอนล้มหงายจัง
เป็นทางขึ้นไปห้องสปา
อันนี้นะอยู่ในห้องนอนแล้วนะ แต่ว่า มันมีทางขึ้นไปห้องสปาเราจะขึ้นประมาณโอ้ยเนี่ย
สองชั้นเลย
<laughs> 2ชั้นไม่ไหว ข้างนอกก็เป็นระเบียง บรรยากาศ นี่ มันก็จะแบบว่า ข้างหน้าก็จะเป็นคลอง มีแบบว่าสระว่ายน้ำ บรรยากาศมันก็คล้ายๆกับ เวลาเรามาเที่ยวอัมพวา ไปแถวๆราชบุรี บางคนก็คือแบบว่าไม่ต้องไปไกลถึงอัมพวา แค่บางกอกน้อยก็อยู่ได้ละ พาดูห้องส้วมนี่ อาตา อ่างล้างหน้า อาตา ห้องก็ใหญ่นะ มีจากุซี่ นี่ห้อง ถ่ายหนัง อันนี้ก็เป็น shower นั่น ก็มีหมดทุกอย่างทั้ง shower ทั้งแบบว่าให้แช่ สรุปแล้ว พาชมหมดแล้ว ยกเว้นชั้น2มีจากุซี่อยู่ข้างด้านบน มี steamer มีอะไรของเขาเนี่ยแหละ เยอะแยะเลยข้างบนชั้น2เขาบอกเงี้ยบรรยากาศก็ดีดีบ๊ายบาย good night ก็ตื่นแต่เช้ามานะคะ วันนี้ก็ตื่นเช้าแต่ว่า แต่เช้าไม่ทันเขาว่าเขาถ่ายหนังกัน
ตัวแรกคือตัวนี้
นี่ อันนี้เราอยู่กันที่นี่ค่ะ W1 at บางกอกน้อยอ๋อ อยู่แถวแถวบางเลน จังหวัดนนทบุรี มาพักที่นี่ก็สบายๆ ก็อย่างที่บอกเมื่อคืนนี้แล้วเนี่ยนะว่ามาอยู่ที่นี่อารมณ์คล้ายๆกับเรียกว่า เรามาอยู่กับธรรมชาติ เหมือนมาอัมพวา แต่ว่าเวลาเราไปที่ อัมพวาราชบุรีเราใช้เวลาไกลใช่ไหมจริงๆแล้วบ้านของผึ้งเนี่ยนะคะ ออกจากซอยบางกอกน้อยเนี่ยนะคะ ออกจากคลองไม่ใช่ <laughs> พูดผิด ออกจากคลองบางกอกน้อยเนี่ยนะคะ ไปนิดเดียวเนี่ย ถ้าเผื่อเกิดนั่งเรือเนี่ยก็ถึงที่ท่าเรือเทเวศส่วนใหญ่เขาบอกคนจะมาพักที่นี่วันเสาร์อาทิตย์หรือว่าวันหยุด long weekend เสาร์อาทิตย์นี่เขาบอกแน่นมาก เพราะห้องของเขาเนี่ยมีแค่ 20 ห้องเท่านั้นเองค่ะ เอาเป็นว่านะคะ ได้เวลาเขาเรียก
190
แค่ละไมไทยแลนด์เวิลด์นะจ๊ะ
ดับแล้วเหรอครับ วิถีชีวิตตอนเช้าๆต้องไปหาน้ำเต้าหู้กิน แบบนี้ สวัสดี Good morning ครับ มีอะไรขายบ้างครับ น้ำเต้าหู้ ใครอยากกินอะไรบ้างอ่ะ เอาอะไรบ้างอะครับ คุณป้าถามจริง คุณป้าเคยเสียหลักไหมครับตอนยืนนะครับ ไม่เคยครับ
ถ้าลุกขึ้นไม่มา
อ๋อ
ระวังสิป้าระวัง
นึกว่าเคยเช็คอินที่แบบคลองบางกอกน้อยแล้ว
เราก็มาเดินชมกันมีคุณชูมีน้องแห้วนะคะ มาชมมาห้องว่ามันมีห้องอะไรบ้างอันนี้ก็จะเป็นห้องCanal Deluxe นะคะ อยู่ในราคา 4,500 บาท เอกลักษณ์จุดเด่นของที่ห้องนี้นะคะอ๋อเตียง ไปดูเลยนะ เตียงนะคะก็จะเป็นหัวเตียงเนี่ยจะเป็นออกแบบนะคะ ที่ด้านบนเนี่ยมันจะเป็นแบบเหมือนบ้านนะคะ แล้วก็ ทุกอย่างเขาคุมโทนให้เป็นเหมือนกับว่าเป็น บ้านที่ติดคลองนะคะ แล้วก็โคมไฟก็เป็นลักษณะของดอกบัวอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะมีคอนเซ็ปต์ของเขาอยู่ในนี้ บรรยากาศด้านนอกก็จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นคลองนะคะ คลองขุด นะคะ แล้วก็เป็นแบบว่าเหมือนกับเป็นเทือกสวนไร่นาหรืออะไรเงี้ยค่ะ เป็นวิวสวนอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะอยู่ที่ 4,500 นะจ๊ะ มาถึงห้องนี้นะคะ ก็เป็นห้องสวีทนะคะ เป็น tropical suite ก็อยู่ที่ราคาประมาณ 6,500 นะคะ ห้องนี้ก็จุดเด่นของเขาเนี่ยนะคะ ก็คือว่า ห้องนี้เนี่ย ห้องเนี่ยเวลาเราออกไปเนี่ยนะคะ เราสามารถมองภาพ ด้านนอกของระเบียงเนี่ยนะคะ เราสามารถมองภาพมุมกว้างของทางโรงแรมได้มากขึ้น เห็นสระน้ำ เห็นคลองบางกอกน้อยนะคะ และภายในห้องเนี่ยนะคะ ก็จะมีการบริการในเรื่องของ จากุซซี่นะคะ มีห้องน้ำที่แยกสัดส่วน ราคา 6,500 ก็โอเคนะ ตอนนี้นะคะเราก็มาชมที่ Canal Villa นะคะ ซึ่งมันก็โอ้โหมันก็สมชื่อเลยนะคะ เพราะมันติดคลองเลย แล้วก็มีทั้งหมด 2 ชั้นด้วยกันชั้นล่างเนี่ยนะคะ มันก็จะเป็นชั้นแบบว่าเป็นเหมือน living room เป็น living room living room นะคะ มีเคาน์เตอร์บาร์ โอ้โห แอบเห็นมีแบบจากุซซี่เล็กๆที่นั่งแช่นะคะ แล้วก็เป็นน้ำอุ่น แล้วก็เราแช่ไปอ่านหนังสือไป แล้วก็ดูเรือวิ่งไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเรามากัน3คนไอ้ชั้นล่างเนี่ยแหละค่ะมันสามารถ3หรือ4คนอย่างเงี้ยเราก็สามารถเปิดเตียงมาได้ค่ะไอ้ตรงไอ้โซฟาก็สามารถที่จะแปลเป็นเตียงนอนได้ แล้วชั้นบนนี่ก็เป็นแบบนี้ค่ะ แล้วจะสังเกตดูเห็นที่หัวเตียงเนี้ยนะคะ มันจะไม่เหมือนกับห้องอื่นๆ ปกติเราจะเห็นเป็นบ้านแต่อันนี้เห็นเป็นดอกบัวค่ะ ที่สำคัญคือมีไฟต้องมนด้วย เวลานอนนะคะ หลับไปแล้วปิดไฟปุ๊บมันจะเป็นแบบแสงที่เปลี่ยนสีเปลี่ยนสี มันก็จะแบบสะกดจิตเราให้เรานอนหลับสบายนอนหลับง่าย ห้องนี้นะคะก็คือห้องวิลล่าพาวิเลียนค่ะ เป็นห้องที่เราเพิ่งพักเองราคาอยู่ที่ 18,000 นะคะ ก็ทางโรงแรมก็สมนาคุณให้นะคะว่าเป็นคนดีมาถ่ายทำรายการ <laughs> ชอบมาก แต่ว่ารู้สึกขึ้นคุ้มอะค่ะ ที่ว่าเราได้เดินขึ้นมาถึงด้านบนนะคะ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่มันแพงมันอยู่ที่ตรงห้องนี้เลย นั่นก็คือข้างหลังพึ่งก็คือแกรนด์จากุซี่ด้านหน้าของพึ่งนะคะ ด้านซ้ายมือนั่นก็คือเป็น steam แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นห้องซาวน่า ตรงกลางนี่นะคะ ก็คือเป็นสำหรับสปา แต่สปาเนี่ยนะคะ ก็คือเตียงสปาอยู่ข้างหน้านะคะ ซึ่งเตียงสปาเนี่ยนะคะ เวลาเราจะนวดหรืออะไรอย่างเงี้ย เราก็จะ โทรกริ้งหนึ่งบอกว่าเราอยากจะนวดนะคะ เราก็ไม่ต้องเดินที่ตรงนู้นเขาก็จะให้ เจ้าหน้าที่ที่ทำหน้าที่ทางด้านการนวดของสปาตรงนี้นะของโรงแรมมานวดให้เราที่นี่เลย แล้วเราก็จะต่อด้วยเราจะเลือกอะไรอาจจะซาวน่าหรือจะ steamer หรือว่าจะจากุซี่โอ้สบายไม่ต้องไปไหนเลยนะคะ อันนี้ก็อยู่ที่ราคา 18,000 แล้วห้องข้างล่างเนี่ยนะคะ มันก็จะมีความโดดเด่นกว่าห้องอื่นๆ คือมันมีความใหญ่นะคะ ไซส์ห้องเนี่ยมันจะใหญ่เพราะว่ามีความกว้างถึง 98 ตารางเมตรนะคะ ซึ่งพูดง่ายๆนะคะว่าเป็นห้องที่ใหญ่ที่สุดนะคะ แล้วก็ด้านระเบียงเนี่ยก็เป็นระเบียงที่บอกว่าเปิดกว้างนะคะ เราสัมผัสกับ ริมคลองเนี่ยนะคะบรรยากาศริมคลองได้แบบว่า รู้สึกว่าจะชัดเจนขึ้นกว่าห้องอื่นๆนะคะ เพราะห้องอื่นๆก็จะแบบแคบๆอะไรเงี้ยนะอันนี้มันก็จะสบายขึ้นก็ประมาณนี้ค่ะ 18,000 จ้าจ้า ตอนนี้ก็มาอยู่ที่สปากันแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็จะมาผ่อนคลาย เข้ามาในห้องนี้มันแบบ มันกลิ่นหอมมากเลยเนาะ
ใช่ครับ
แล้วก็แบบว่าเนี่ย มันแบบมาจากตรงนี้หรือเปล่าคะเนี่ยกลิ่น
ใช่ค่ะกลิ่น signature ของเรา
กลิ่น signature ของเรา แล้วก็ถ้าเกิดเรามาอย่างเงี้ยเราเวลาเราจะนวดน้ำมันหรืออะไรอย่างเงี้ยมันมีกลิ่นนี้ไหมคะ
มีค่ะลูกค้าสามารถเลือกได้เลยแล้วแต่ว่าลูกค้าจะเลือกเป็นแบบไหน
ครับ
เป็นคาโมไมล์หรือเป็น rose เป็นลาเวนเดอร์
ขาหมูมันสุด
แล้วผู้หญิงส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะชอบ เขาจะชอบที่จะมาเข้าคอร์สแบบไหนคะ
ก็ส่วนใหญ่ก็ชอบ scrub ค่ะ
สครับ
scrub แล้วก็นวดแล้วก็ลงบาร์
นวด แล้วก็เวลาเขาเลือกสมุนไพรหรืออะไรพวกนี้เขาจะเลือกใช้อะไรคะ
นี่คือ ของเราจะมีมะขามสดด้วยนะ
ผู้หญิงชอบใช้
ใช่ค่ะมะขามสดก็ผิวจะใสขึ้นค่ะเพราะว่าตัวมะขามเนี่ยมันจะมีวิตามินซี
เพราะ อืม
ส่วนผู้ชายก็ชอบเป็นสครับข้าว
ครับค่ะและไอ้ตรงนี้ที่เราเห็นอยู่ตรงนี้เนี่ยมันเป็นอะไรคะ
อันนี้ก็จะตัวเป็นตัวเม็ดบีสครับนะคะนี่ก็คือข้าวหอมมะลิ
นี่ข้าวหอมมะลิ
ใช่ค่ะที่เราเอาไปบดให้เป็นผง
อ๋อ ไอ้ที่ผู้ชายใช้เนี่ยเหรอคะ
ใช่ ค่ะ
อ๋อแล้วมันจะช่วยทำให้ไงคะ
ผิวขาวใสค่ะ
โอ้ยแต่ฉันจะเอาไหมจ๊ะ
ผิวเนียน
จะได้ข่าวใสก็วันนี้แหละครับ
เอาเหรอไม่เอาแบบเปรี้ยวๆมั่งเหรอมะขามอะไรอย่างเงี้ยเออ
เอาเปรี้ยวๆเดี๋ยวนี้ เอาอันนี้ก็ได้ครับสักคำอันนี้
ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นเกลือฮิมาลายันนะคะที่
ค่ะ
แช่เท้า
วันนี้เราจะสครับพร้อมกับมะขาม
อ๋อเกลือฮิมาลายันสครับพร้อมกับมะขามสลับ
ใช่ ค่ะ
ถ้าแบบเป็นผู้หญิงนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็อันนี้ล่ะคะอันนี้จะเหมาะกับในแน่สำหรับทางน้องแห้วเลย
อันนี้จะเป็นซอส <laughs> สำหรับล้างเท้าค่ะจะเป็นสมุนไพรล้างเท้า
ล้างเท้า
ถ้าบอกไม่บอก จะขับหน้าพอดี
อันนี้ก็จะเป็นขมิ้น
ขมิ้น
ว่านนาคา
ว่านางคำธนาคา
ธนาคา
ไพร
ไพรกระเจี๊ยบ
อืม มื้อค่ำมื้อนี้เราอยู่กันที่
W1 at Bangkoknoi Hotel ครับ
ใช่แล้วอาหารเย็นมื้อนี้อร่อยมากๆเลยแล้วก็เป็นเมนูที่แปลกนะ
อืม
นั่นก็คือแกงรันจวนยำส้มโอโบราณ ทอดมันหนอกกะลาและสามสหายสายฉุน
หน่อกะลา วู้
เขาบอกว่า
<laughs>
รสชาติอร่อยทุกจานจ้า
อืม
บรรยากาศก็ดีเลิศอยู่ริมบางกอกริมคลองบางกอกน้อย
ใช่ครับเอ๊ะคลองบางกอกอะไรที่เราอยู่ตรงนี้จังหวัดอะไรนะครับ
นนทบุรีค่ะอยู่ย่านอะไรคะ
อ่า ย่านบางเลนครับอ่า
อ๋อไม่ใช่บางแสนเหรอมา
ไม่ใช่บางแสนครับ
โอเคค่ะ